กันที่กล่องใหญ่นะคะ นี่คือกล่องใหญ่มากๆ แล้วก็หนักมากๆนะคะ เป็นของที่เราสั่งบ่อยอยู่นะ เพราะว่าเราสั่งแล้วมันโอเคนะคะ ก็เลยสั่ง ก็คือขนมข้าวโอ๊กนั่นเองค่ะ คือใครติดตามเรามานานจะรู้เลยว่าเราติด เออ เราสั่งมาบ่อยมากๆตั้งแต่ปห้า ปหก แล้วอะ จนตอนนี้มสองแล้วก็ยัง เออ ถ้ามีโอกาสได้สั่งก็จะสั่งมาอยู่นะคะ มันคือขนมข้าวโอ๊กซึ่งปกติอะถ้าเราสั่งใน Shopee เราจะได้แพ็คใหญ่ๆอย่างเงี้ยค่ะ แพ็คละหกสิบกว่าบาทเลย แต่ว่าเนี้ยเราเป็นลูกค้าใหม่ของ TikTok Shop นะคะ เราก็เลยได้มาในราคาแค่ อ่า เท่าไหร่นะ ห่อละ สี่สิบห้า บาท รวมส่งด้วย ก็เท่ากับว่าหมดเนี้ยเราเสียไปแค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทรวมส่ง ซึ่งมันถือว่าเป็นราคาที่ เอ้ย เออ ถูกละ ถือว่าแบบเป็นราคาที่ถูกมากๆนะคะ ก็ นั่นแหละค่ะ แต่ปัญหาของแบรนด์นี้คือน้องอ่ะแบบในหนึ่งแพ็คอ่ะมันจะต้องได้ สี่สิบ ชิ้น เพราะว่ามันเป็นแพ็คละแบบห่อใหญ่ๆเงี้ยค่ะ มันจะถุงเล็กๆเงี้ย อันละสิบกรัมใช่ไหม แล้วมันจะต้องได้ทั้งหมด สี่ร้อย กรัม ก็คือต้องได้ สี่สิบ ชิ้น แต่แบบบางทีได้ สามสิบเจ็ด ได้ สามสิบเก้า อะไรเงี้ย คือมันได้ไม่ครบเว้ย คือไม่เข้าใจว่าแบบพนักงานคือไม่ตรวจ คิว ซี หน่อยหรอ ซึ่งรอบนี้นะคะ เราสั่งมาทั้งหมด สาม แพ็คก็ อุ๊ย อันนี้มันขาด ก็ทั้งหมด หนึ่งร้อยยี่สิบ ชิ้นไปเลยจุกๆนะคะ ซื้อมาแบบ เอาไว้แบบเหมือนแบบกินจนตายอะซึ่งรอบนี้เราขอไม่นับแล้วกันนะคะ ว่ามันมีกี่ชิ้น เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเยอะเห็นไหม เยอะมากนะคะ ก็ขอไม่นับแล้วก็นั่นแหละค่ะ อุ๊ย เนี่ย เราว่าบริษัทนี้รู้สึกไม่ค่อยโอเคนะ ดูดิ มันถุงมันขาดบ่อยแถมได้ของไม่ครบด้วยนะคะ ก็เออ นั่นแหละเราขี้เกียจนับนะ ก็เลยเอาเป็นว่าสำหรับวันนี้นะคะ ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย กดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ